สาวสาวคิ้วบางห้ามพลาด เจ็ด วิธีทำให้คิ้วดกดำ ทำแล้วดีขึ้นแน่นอน วิธีทำให้ขนคิ้วเยอะ รวมเคล็ดลับเจ๋งๆที่ช่วยเปลี่ยนคิ้วน้อยคิ้วบางปัญหาชวนกลุ้มของสาวๆให้หมดไป งานนี้คิ้วเข้มสวยดกดำสะใจ น่าเห็นใจสาวคิ้วบางอยู่ไม่น้อยเลยนะคะสำหรับปัญหาเรื่องคิ้วคิ้ว หลายคนพยายามค้นหาสารพัดวิธีที่ช่วยให้คิ้วสวยมามากมายแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ผลสักที เอาเป็นว่าสาวสาวคนไหนที่ฝันอยากจะมีคิ้วหนาคมเข้มเกาะเทรนคิ้วสวยเป็นธรรมชาติเหมือนคนอื่นๆบ้างอะไรบ้าง วันนี้เราขอนำวิธีทำให้ขนคิ้วเยอะดกดำมาฝากกัน ขอบอกว่าง่ายจนคุณคาดไม่ถึงเลยล่ะบำรุงด้วยสูตรคิ้วดก หนึ่ง ดอกอัญชัน นำดอกอัญชันมาล้างให้สะอาดแล้วบดเอาแต่น้ำ จากนั้นนำไปทาให้ทั่วคิ้วทั้งสองข้าง ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง รอจนแห้งสนิท หรือทาก่อนนอน สารแอนโทไซยานินในดอกอัญชันจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดกระตุ้นรากขนทำให้ขนคิ้วดำเข้มมากขึ้นสอง น้ำมันมะกอก ให้สาวๆใช้คัตตอนบัดจุ่มลงในน้ำมันมะกอกชนิดบริสุทธิ์ให้ชุ่มพอประมาณ จากนั้นจึงนำมาทาบางๆที่คิ้วทั้งสองข้างแล้วนวดเบาๆทิ้งไว้สิบนาที วิตามินอีและวิตามินบีที่อยู่ในน้ำมันมะกอกจะช่วยบำรุงให้ขนคิ้วยาวและแข็งแรงสาม นมสด ใช้สำลีชุบน้ำนมพอประมาณแล้วนำมาทาหรือกดลงไปตามแนวคิ้วทั้งสองข้าง ทิ้งไว้จนแห้งแล้วล้างออก โปรตีนแร่ธาตุและวิตามินที่อยู่ในนม จะกระตุ้นให้รากขนทำงานได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความแข็งแรงและความยาวได้อีกด้วยสี่ ปิโตรเลียมเจลลี่ เนื่องจากในปิโตรเลียมเจลลี่มีประโยชน์ในด้านการกักเก็บความชื้นโดยตรง เมื่อทาลงไปยังผิวหนังหรือส่วนต่างๆ จะช่วยทำให้รูขุมขนชุ่มชื้นและขนคิ้วดกหนาดำเงาได้ง่ายๆ เพียงแค่นำมาทำลงบนแนวคิ้วก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน แค่นี้ก็มีคิ้วเข้มสวยได้แล้วล่ะค่ะห้า ตัดเล็มขนคิ้วบ่อยๆ นับเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยกระตุ้นการทำงานให้ขนคิ้วยาวขึ้น แต่ทว่าสำหรับใครที่กลัวว่าเล็มขนคิ้วแล้วจะแหว่งหรือไม่เป็นทรง อาจเขียนโครงคิ้วหรือร่างไว้คร่าวๆแล้วค่อยๆใช้กรรไกรเล็มทีละนิด รับรองคิ้วยาวขึ้นแน่นอนหก ใช้ conditioner บำรุงคิ้ว สาวๆหลายคนอาจจะเคยเห็น item ชิ้นนี้ผ่านตามาบ้าง เนื่องจาก conditioner บำรุงคิ้วจะมีลักษณะเป็นแท่งคล้ายมาสคาร่า แถมการใช้งานก็คล้ายคลึงกัน เพียงแค่นำมาปัดบำรุงคิ้ววันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ช่วยบำรุงคิ้วบางให้ดูหนาและดกดำขึ้นได้ เจ็ด โกนขนคิ้ว แม้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างทรมานใจสำหรับสาวคิ้วบาง แต่การโกนคิ้วจะช่วยให้ขนคิ้วที่เกิดขึ้นมาใหม่หนาและยาวกว่าเดิม อาจโกนขนคิ้วช่วงปลายออกเล็กน้อย จากนั้นเมื่อผ่านไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ขนใหม่จะค่อยๆยาวและหนาขึ้นหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างไรก็ดี แต่ละวิธีข้างต้นที่เราแนะนำมาทั้งหมดนี้ สาวๆจำเป็นจะต้องทำติดต่อกันเป็นประจำตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือนขึ้นไปเป็นอย่างต่ำ เพื่อช่วยให้การบำรุงเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพอย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ